ครั้งแรกนะคะ ที่ทราบว่าตัวเองจะได้เข้ามาอบรม ตื่นเต้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง เพราะว่าในหัวข้อที่บริษัทส่งมาอบรมอะค่ะ กับงานที่เราทำอยู่มันต่างกันมาก นะคะ เราก็เลยเตรียมข้อมูลในส่วนของที่งานที่เราทำเพื่อที่จะมานำเสนอ เพราะว่าในในเอกสารที่อาจารย์ส่งไปบอกว่าเราต้องมีการเตรียม PowerPoint เตรียมโน้ตบุ๊ก เตรียมทุกอย่าง หนึ่ง อีกอย่างที่ที่เตรียมมาก็คือโน้ตบุ๊กที่ทำเตรียมมาแล้ว แล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ ก็ตรงนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้ ให้เกียรติแล้วก็คือให้ความช่วยเหลือณณจุดจุดนี้อะค่ะ ถ้าไม่มีอาจารย์ก็คือ
ไม่ต้องร้องไห้
<laughs> ถ้าไม่มีอาจารย์ก็คือการอบรมในครั้งนี้ก็ไม่สามารถสำเร็จ แล้วก็บรรลุ ไปในสิ่งที่ที่หวังไว้อะค่ะอาจารย์ ครั้งแรกที่มาอบรมก็คือท้อไหมท้อมากท้อมากจริงๆค่ะ เพราะว่าวันแรกที่ที่เข้ามาก็คือ ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่ามันมันขัดกับตัวเราทุกอย่างที่เราเป็น แต่อาจารย์ก็สามารถทำให้มีมีกำลังใจ แล้วก็มีสิ่งที่จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ
เออยังไง
<laughs> ค่ะ เพื่อพัฒนาตัวเองแล้วก็สิ่งที่ทำออกมาก็คือไม่ดี แต่อาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เราสามารถปรับปรุงแล้วก็แก้ไข ในสิ่งที่ที่ในจุดข้อบกพร่องของเราได้ เพราะว่าในจุดจุดนี้เราสามารถ เป็นการพัฒนาตนเองอะค่ะ เพื่อให้สิ่งที่เราทำอยู่ข้อบกพร่องตรงนี้ให้ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ สุดท้ายก็คือขอขอบคุณ
พูดหมดแล้วอ่ะ
อาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ อ่าพี่พี่วินะคะที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นกันเองมากๆ
นก
ขอบคุณค่ะ